โอ้ น้องฝน อยู่ในบ้าน
No problem.
อาการไม่ค่อยดีเป็นว่า
I help you today.
อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยว ร่างกายคนเรามันแข็งแรงไม่เหมือนกันพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อผู้ใดก็ได้ ช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวทำเองก็เอาจานใหญ่ๆแบบนี้เลยสะใจ
Yep.
แก้วเบียร์ ใบโหระพาเหี่ยวหมดแล้ว ฝน อาบน้ำอาบในเด้อ หากิน อันนั้นอันนี้จะได้กินหยกกินยาอาบน้ำ อย่าให้อากาศมันกดต่ำกว่านี้มันจะหนาวมันจะสั่นมันสะท้าน
I throw one there. Let's throw this one.
Good idea.
Good. Where we are.
I can throw it in here.
Hang on, hang on, I haven't. No, no, don't throw it. I put them in.
ลูกชิ้นปลา จักเสียงดังไม่ดังเด้อเนี่ยมันกระแทกเข้ากระแทกเข้าออกแม็กอันนั้นไหมแล้วไม่ไหม เอ้าเดี๋ยว เสียงก็หายเดี๋ยวเสียงก็มาอยู่
Must be quick. So and put the baby.
ว่าจะไม่ตัดต่อจะได้ตัดต่ออยู่
Oh.
แสบปาก ปากเริ่มแตก ไข่ไก่ บ่มีไข่นกกระทาถ้ามีไข่นกกระทานี่สิดีอยู่ พ่อใหญ่ถามปีใหม่เธอจะทำก๋วยเตี๋ยวให้แม่ไหม เนี่ยได้ว่าจักไม่สิไผเฮ็ดผัดไทยหรือสิเฮ็ด ผัดซีอิ๊วเลยจ้ะผัดคะน้านะไหมซีอิ๊วคะน้าน่ะ ก๋วยเตี๋ยวแกก็กินเบื่อแล้วล่ะ
We're waiting for the same time, are we?
โอ้ย เฮิร์ตเมาส์แถบบัดนี้
Ooh, last one.
ปากแห้งปากแตกแล้วมั้งเฮ้ยแสบไหม รู้สึกแสบแสบแสบบ่ ซิมมาเริ่มโมโหแล้วป่ะมีหมูเล่นน้ำ เริ่มเดินประท้วงแล้ว
Another game.
Okay.
โอ้ย hurt the mouth.
What, you talk too much?
No.
Oh.
Winter hurt the mouth burn, the mouth burn.
Hmm? Might help you, huh?
What?
I'm talking today.
What you say? Can you speak again, please?
I said he might help you.
แซ่บไหม
Oh, what I give myself.
ทุกถุง แล้ว
Some crap.
แซ่บผู้ใดรักตีปากตอนนอนเนาะปากแตก
Okay.
Mm.
เมื่ออื่นโทรหายายเด้อ
Yeah.
ใช่โทรหาน้องฝนโทรหายายวันพ่อเขาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวโยเซกาแม่เน็ตว่าเจอหน้าก็บอทักเจอหน้าก็บยกมือไหว้โอ้ยก็สร้างเขาท้อเขาบ่ไหว้เขาบ่นู่นก็ได้เจ้าก็ได้เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิไหว้ด้วยเคียวหั่นนะ <laughs> ไปลำลี่ลำไรกับเขาไรเขาบอกแม่นลูกเขยอย่างไรเด้นี่แหละก็ถึงว่าลูกยังไงก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ผัวน่ะเลิกกันไปแล้วเขาก็คนอื่นแต่ลูกยังได้จังไดมันก็เชื้อไขเลือดเขาว่าแค่น้ำลูกเขยเนาะเขาบอกแม่ลูกเจ้าของเขาบอกทักก็ช่างเขาละแนทก็บอกจังสิมันสิทธิ์ของเขาเจ้าบอกแม่แม่เขาได้จังหน่อยเขาลืมตัวไปได้ว่าเขาถือเขี้ยวอยู่อีกมือหนึ่งยกขึ้นไหว้อีกมือหนึ่งก็ยกไหว้ด้วยเขี้ยวเลยจังหน่อยเขี้ยวเกี่ยวข้าวอ่ะหน้าก็ไม่มองพันว่าเอ้าก็ยังว่าเจ้าบอกแม่แม่เขานะฮึ
Very good.
ไปย่างอย่างน้ำเขาก็ดอกกระเดียเขาบอกไหว้เขาบอกทักก็บอกต้องทักแหละสำนั่นจบเน็ตว่าเน็ตเป็นคนง่ายๆได้คนไหนถ้าเน็ตทักครั้งสองครั้งพอต่อไปถ้าเน็ตเจอเขาก็ไม่ทักเขาจะลอยเน็ตทักอย่างเดียวเน็ตบ่ทักเด้ ฮู้อยู่ดอก ว่าเขาเป็น อดีตลูกเขยแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทักก็บอดทักก็ได้ไม่ทักก็ได้
Pin.
Ah, very good.
นั่นเลยว่า เขาสร้างเขาละ
That's it? Or one more? That's it? There you go.
Thank you for John.
There you go.
เบิดบ่น้อ สิเบิดบ่น้อ โอ้ย big noodle แท้ I not make noodle 2 month เหรอ
No.
No. You not heard the mouth?
No.
โอ้ย โอ้ย อิ่ม เกือบ อิ่ม น้ำ เบียร์พร้อมหมดเลย แต่ไม่เอาให้ พี่น้องงั้นเอาข้าวให้ซิมบ้าก่อน มันเดินวนเวียนแล้ว ได้กินน้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่นจมูกฟุดฟิตแล้ว หิวข้าวเหรอ หิวเหรอ ตัวน่ะอ้วนกลมดิกเลย น้ำก็อาบไม่ได้ เพราะว่าแดดมันไม่แรง เมื่อคืนนี้ใส่เสื้อให้ อันเอาที่นอนมาปูให้ โอ้ยพี่น้องไอ้ปานอัน โดเรมอนเอาโหลดตัวกลมๆซะใส่เสื้อ ฮะ ใส่ไหมเสื้อคืนนี้ใส่อีกไหม <laughs> ไปแล้วสวัสดีค่ะแสบปาก จ้ะโอ้